แม่ครับอยากกินลูกแดงอ่ะที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม อืม
แม่งถูหินให้แล้วใช่ไหม
โอ้ย
เอ้า
แล้ว มีดมันไปไหนหมดอะพี่
เปรี้ยวๆอ่ะที่แม่ให้โจกินอ่ะ
แล้วมีดแหลมไปไหน ใครจะปาดอะไรเนี่ย
เอ้า
ที่ให้โจกินอ่ะแม่ครับ
เพิ่งเติมเน็ตไปเมื่อนี้เองเน็ตจะหมดแล้วหรือ
ให้โจ
โอ้
มันเติมมันงั้นแหละมันหลอกให้เติม
ให้
เนี่ย
โจกินอ่ะแม่น่ะ
อืม เขาโดนหลอกไง
แม่โจกินอ่ะ
แม่งเมื่อคืนดูไอ้นั่นก็ หมุนหมุนเป็น
อัน
เออ
เขา
เปรี้ยวๆ
หยุด
บอกแล้วเน็ต
หมุนเนี่ย
AIS มันไม่ดีเนี่ย
ตอนนี้เขาหมุน
มันให้มันบอกว่าให้
แม่ครับแบบนี้เปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยวๆอ่ะ
ลงชื่ออะไรอะสมัคร
Wi-Fi อะไรนั่นเนี่ยคือเน็ตหมด
แม่
ไอสัตว์เติมไปตั้ง300อะเนี่ย
เขาวันนี้เขาดู
เออ
แม่ครับมันเปรี้ยวๆอ่ะ
หมุนอยู่เนี่ยตอนนี้ มีไปเขาบอก
เออโทรไปเอาโทรศัพท์ให้แม่ตีแม่เปิด Wi-Fi ให้ตา
เดือนที่แล้วเขาสมัครสองรอบคุณ
ฉันอยากกินอีกอ่ะ
ครับโอเค
เหมือนพิธานพูดอะว่าไอ้
หลอกหลอกเอาเมกหลอก
แม่ครับ
ทุน
ช่างเมกไปเอาโทรศัพท์ให้แม่ก่อนลูก
มันคืออะไรอ่ะลูกเปรี้ยวๆอ่ะสีแดงๆอ่ะ
โอ้โห ลูกกูไม่จบไม่สิ้นเลยไม่น่าเก็บไปกินเลย
อยากกินอ่ะ
ให้ตาปลูกให้ลูก ในไร่เรามีไหมต้นกระเจี๊ยบนะ
ใครเอามาจากไหน
เออผ่านไร่หนูก็เก็บดอกกระเจี๊ยบกิน
เปรี้ยวจะตาย
โซนก็ยังอยากกินอีกบอกอร่อยอีกแก บอกจะชวน
ดูนะป้ามัน
เออจะชวนไปกินอยู่ป่ามันตาอะไรมึง
โปก
เออ
ปก